สำบายดีครับพี่น้องกราบทักทายสำบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวนุนะครับเนาะ พี่น้องครับเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเนาะถ้าว่าท่านใดบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามไปเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ และสิ่งสำคัญที่สุดในการ support บ่าวนุเนาะก็คือ อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับ พอได้มีรายได้เนาะครับเนาะพอได้เงินเติมบัตรนั่นเองเนาะ ซึ่งว่ารายได้จาก YouTube ก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับพี่น้องจะได้ก็ฝากเบิ่งให้เด้อครับฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะครับเนาะอากาศทางฝั่งไทยเนาะ ทางฝั่งสปปลาวนี่ก็ ช่วงนี้ก็แดดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แดดเป็นจังไดแน่ครับพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะฝนตกอยู่บ่เนาะครับเนาะ แต่ว่ากลับกันเนาะครับอ่ากลับกันกับภาคใต้จะแดดเนาะแต่ว่าภาคเหนือ จะมีฝนตกนั่นเองเนาะซึ่งมา ทำให้ น้ำท่วมเนาะพี่น้องที่ว่าเราได้ฮู้ไปนั่นแหละน้ำท่วมอยู่แขวงไชยบุรีกับแขวงคำม่วนเนาะครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องก็คือโอ้โหต้องบอกว่า คนลาว ยุคนี้โอ้โหค่อนข้างว่า ลำบากหลายนะครับเนาะซึ่งว่า วิกฤตอ่าหลายๆอย่างเนาะพี่น้องวิกฤตหลายๆอย่างแล้วก็ยังมาพบกับประสบภัยน้ำท่วมเนาะเพราะว่าโอ้โหแบบ ต้องบอกว่าสุดยอดเนาะครับเนาะทั้งที่แบบเงินเฟ้ออยู่แล้วเนาะพี่น้อง เงินก็เฟ้อเนาะปัจจุบันนี้ก็โอ้ หนึ่งพันบาทเนาะครับแต่ก่อนหนึ่งพันบาทไทยเท่ากับ สามแสนห้าหมื่นกีบทางฝั่งลาวเนาะหรือว่า สูงสุดก็ประมาณสี่แสนครับหนึ่งพันบาทประมาณสี่แสนเดี๋ยวนี้ก็โอ้โห เกือบหกแล้วครับถ้าว่าอยู่นอกนี่หกแล้วครับถ้าว่าอยู่นอกเนาะ ก็คือถ้าแลกอยู่เรทเรทอันนั้น ถ้าแลกอยู่ร้านแลกเปลี่ยนอยู่ข้างนอกก็แม่นหนึ่งพันบาทเท่ากับหกแสนแล้วเด้อครับเด้อ แล้วก็เงินดอลลาร์สหรัฐเนาะ อันนี้คือเรทธนาคารเนาะครับหนึ่ง หนึ่งเหรียญของประเทศลาวเนาะอ่าหนึ่งเหรียญของสหรัฐเท่ากับ สิบ อ่าสิบเก้าหมื่นกีบเนาะ สิบเก้าหมื่นกีบ กับห้าร้อย กีบ สิบเก้าหมื่นกับห้าร้อยเนาะซึ่งมาเป็นเงินดอลลาร์เนาะ อันนี้ก็เป็นเงินสองสกุลที่ว่าคนลาวมักจะนำใช้เนาะครับซึ่งมาก็โอ้ก้าวกระโดดหลายเนาะอันนี้คือเรทธนาคารเด้อครับพี่น้องถ้าว่าเรท ถ้าว่าเรทนอกนี่ก็จะสูงเนาะเพราะว่าบ่าวนุไปถามตอนนั้นก็ได้เงินดอลลาร์นี่แหละ หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่ากับสองล้าน อ่าหนึ่งแสนกีบเนาะซึ่งว่ามันก็ โอ้โหแพงน่าดูเลย รายการนะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับคนลาวยังลำบาก ลำบากเนาะพี่น้องแต่ว่า ยังเกิดอุบัติเหตุจังซี่นะพี่น้องทั้งที่แบบ ซวยซับซวยซ้อนดีๆเนาะบ่ว่าจะเป็นโอ้โห ข้าวยากหมากแพงเนาะแบบ สินค้าอยู่ในตลาดที่ว่าบ่าวนุไปซื้อแต่ละเทื่อพี่น้องเอ้ยถือเงินไปเนาะ ถือเงินไปล้านหนึ่งครับล้านกีบเนาะแต่ว่า จากแต่ก่อนเราไปซื้อเครื่องหนึ่งล้านกีบนี่ก็โอ้โหไหลของหลายครับแต่ว่ามาตอนนี้ก็คือ หนึ่งล้านกีบใส่จ่ายคราวเดียวนะ <laughs> แบบมัน ค่อนข้างว่าเงินเฟ้อหนักเนาะครับจากที่แต่ก่อน หนึ่งร้อยอันนั้นหนึ่งพันบาทเท่ากับสามแสนห้าหมื่นหรือว่าสี่แสนเนาะเท่ากับซื้อเครื่องอะไรได้หลายอย่างเนาะพี่น้องจากปกติ ซี้นหมูเนาะโลหนึ่งสี่สิบหมื่นสี่หมื่นกีบหรือว่าหา หาสิบพันกีบเนาะแต่ก่อนก็ประมาณนี้แหละโลหนึ่งก็บ่แพงเดี๋ยวนี้คือ อ่าโลหนึ่งประมาณแปดสิบ แปดหมื่นกีบเนาะครับก็คือทบครึ่งเลย จากที่เคยซื้อซี้นหมูได้สองโลก็ได้โลเดียวเนาะครับพี่น้องแล้วก็ไข่เนาะ แต่หนึ่งก็โอ้โห อ่า ประมาณสองสามร้อยเลยครับแต่หนึ่ง แล้วก็ขายเป็นหน่วยเนาะครับขายเป็นหน่วยก็คือ อ่า สามสามหน่วยเนาะมันขายสามหน่วย มันตกอยู่ประมาณ อ่าสองลูกเนาะเท่ากับห้าห้าพันกีบเนาะก็ประมาณ สองหน่วยก็ประมาณสิบ สิบบาท บ่รู้ว่าเป็นเงินไทยสิแพงอยู่บ่เพราะว่า อ่า เรทเงินไทยกับเงินลาวมันต่างกันเนาะครับคือแบบ ค่าของเงินไทยมันจะสูงเนาะแบบมาแลกอยู่บ้านเรามันจะได้สูงหั้นนะก็เลยแบบอยู่ประเทศไทยก็เลยบ่แพงนั่นเองเนาะซึ่งว่าค่าเงินของประเทศลาวอ่อนค่าก็ได้ให้ เงินไทยนี่โอ้โหแบบแข็งแกร่งมากเนาะครับแบบว่า อ่าไผๆก็อยากได้เงินไทยเนาะครับพี่น้องเอ้ยไผก็ไผๆก็อยากได้เงินบาทเนาะซึ่งว่าเป็นเงินที่ มีอ่า มี มีค่าที่แข็งมากเนาะแล้วก็เงินบาทเงินดอลลาร์สหรัฐเนาะที่ว่าคนลาวเรา มักจะสะสมไว้พี่น้องเพราะว่าย้าน อ่าเงินกีบมันเฟ้อหนักหั้นนะ นี่แหละครับพี่น้องก็คือต้องบอกว่าโอ้โห คนลาวยังแบบ ขนาดตัวเองแบบเออ เงินเฟ้อหนักแล้วก็เศรษฐกิจแบบยังปานนี้ยังแบบ ยังแบบมี ยังมีกระจิตกระใจไปพูดให้คนไทยในเชิงลบในหลายอย่างเนาะที่แบบว่าเออมาช่วยใน อ่าโครงการเมตตาธรรมที่ว่ามาช่วย แขวงคำม่วนเนาะ อ่าเป็นหยังคือไปเว้าให้เพิ่นจั่งซั้นเนาะทั้งที่ประเทศเราก็ตอนนี้ก็คือโอ้โหวิกฤตหนักเนาะพี่น้องแต่ว่าคนลาวยัง บางคนยังแบบโอ้โหไม่รู้จักคิดเนาะ ทั้งที่แบบถ้าบ่มีประเทศไทยเนาะพี่น้องบ่าวนุต้องบอกด้วยว่าถ้าคนลาวบ่มีประเทศไทยที่ อ่ารับรับแรงงานจากประเทศลาวเนาะพี่น้องต้องบอกว่า ประเทศลาวนี่ไปบ่รอดแท้ๆเนาะพี่น้อง นี่แหละจึงบอกว่าโอ้โห บ่รู้ว่าประเทศไทยเพิ่นสิรับแรงงานไหวบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า รู้สึกว่า ข้าวยากหมากแพงคือจั่งซี้เนาะเศรษฐกิจตกต่ำนี่ก็ หลายๆคนก็มุ่งหน้าเนาะพี่น้องอยากไปทำงานอยู่ประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งว่าก็แน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังคืออยากไปเนาะเพราะว่านี่แหละเศรษฐกิจบ้านเรามันย่ำแย่หลายเนาะพี่น้อง อ่าเงินเดือนเดือนหนึ่งล้านห้าล้านสองพี่น้องตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ เงินเดือนพื้นฐานเนาะพี่น้องประมาณ สองสามพัน เนาะคิดเบิ่งว่าสิอยู่รอดจะได้พี่น้องค่าครองชีพอาหารการกินมันมันแพงหลายเนาะ เงินเดือนพื้นฐานก็ประมาณล้านห้าหาสองล้านเนาะ ประมาณ สี่พัน สูงสุดก็ประมาณ สี่พัน นี่แหละครับจึงเฮ็ดให้บ่าวนุต้องบอกว่าบ่ฮู้ว่าคนไทยสิรับแรงงานลาวไหวบ่เพราะว่า หลายๆคนนี่ก็ บ่อยาก บ่อยากจะเรียนต่อเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเศรษฐกิจแบบ บ้านเฮามันก็ค่อนข้างว่า ตอนนี้ก็ย่ำแย่หลายเนาะเพราะว่านักเรียนหยังเขาก็บ่อยากเรียนแล้วนั่นนี่เนาะหลายๆอย่างก็เลย แบบว่า อันเด็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องก็บ่อยากร่ำอยากเรียนอันนี้ก็เฮ็ดให้ปรากฏการณ์ย่อท้อทางฝั่งลาวเนาะ บ่ฮู้ว่าอ่าถ้าบ่มีการศึกษาเนาะพี่น้องจะเฮ็ดให้คนลาวเฮานี่แบบ บ่ฮู้ทันโลกเนาะเพราะว่าโลกมันไปฮอดไสแล้วเนาะแต่คนลาวยังบ่บ่ได้มีบ่มีการศึกษาที่แบบ สูงอะนะพี่น้องจึงแบบบ่ฮู้อิหยังแบบที่ว่ามันไปไกลนั่นเองเนาะอ่าครับพี่น้องเพราะว่าการเรียนมันก็เฮ็ดให้เรารู้ซึ่งว่า รู้หลายๆอย่างกว่ากว่าคนอื่นเนาะพี่น้องซึ่งว่าเออ ถึงว่าเราจะประสบผลสำเร็จหรือบ่อันนั้นหรือบ่ประสบเนาะก็คือแบบอย่างน้อยเราก็ได้รู้อิหยังหลายๆอย่างกว่าคนอื่น ถ้าคนแบบความรู้บ่สูงนะพี่น้องก็จะเฮ็ดให้คนอื่นเอาเปรียบเนาะซึ่งว่าก็คือ ตอนนี้แบบอ่าคือตอนนี้บ่าวนุยังเห็นแบบยังเป็นห่วงเด็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องที่ว่า เขาเจ้าแบบ บ่มีกระจิตกระใจอยากศึกษาร่ำเรียนเนาะพี่น้องเพราะว่าแบบบางคนก็ชวนกันไปทำงานกรุงเทพนั่นนี่เนาะแบบว่ามันก็ เฮ็ดให้จิตใจของนักเรียนบ่อยากศึกษาร่ำเรียนต่อเนาะพี่น้อง บางคนจบม สี่ก็อยากออกโรงร่ำโรงเรียนแล้ว บางคนมาฮอดม เจ็ดก็อยากออกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งว่าความรู้มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราจบ จบระดับนี้ก็คือแบบเออก็ต้องไปขายแรงงานเนาะพี่น้องไปขายแรงงานอยู่ต่างประเทศก็คือประเทศไทยเนาะไปใส่กำลังและใส่เหือแรงเนาะซึ่งว่าถ้าว่าจบวิชาชีพเนาะพี่น้องก็ ก็โอเคขึ้นเนาะก็จะเฮ็ดให้เรามี รู้สึกแบบรู้จักอิหยังหลายๆอย่างกว่าคนอื่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเรียนวิชาชีพมันก็ อ่าสอนการดำรงชีวิตหรือว่าการสอบ หาเวียกงานหรือว่าสอบเงินสอบคำเนาะพี่น้องถ้าว่าเรียนวิชาชีพ ก็จะเฮ็ดให้เราเก่งขึ้นระดับหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่ากลับกันก็คือนักเรียนลาว อ่าเขาเจ้า บางคนก็บ่อยากมีกระจิตกระใจอยากศึกษาร่ำเรียนเนาะพี่น้องอันนี้ก็บ่าวนุก็ยังเป็นห่วงเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็อยากฝากถึงพี่น้องคนลาวที่แบบ แบบว่าที่ว่ามาเว้าให้ประเทศไทยว่าเขาเจ้ามาซอยแล้วยังบ่เห็นความ อ่าบ่เห็นความที่ว่าเขาเจ้ามีการมีการมีจิตใจอยากมาซอยเนาะพี่น้องซึ่งว่าแบบ โอ้ทั้งที่เศรษฐกิจบ้านเฮามันถึงขนาดนี้นะพี่น้องเป็นหยังคือแบบ ยังมียังกล้ากล้าเว้าให้คนไทยเนาะว่าคนไทยมาซอย ซอยประเทศลาวโดยโดยที่คนลาวบ่ได้อ่องคอเนาะพี่น้องการที่มันมาซอยเนาะพี่น้องก็เป็น ความมีน้ำใจของเพิ่นแหละบ่าวนุต้องบอกว่าความมีน้ำใจของเพิ่นเนาะแต่ว่า ทั้งที่ประเทศเฮานะพี่น้องมันอืมค่อนข้างว่าเศรษฐกิจบ้านเฮามันตกต่ำแรงเนาะเป็นหยังแบบ คือบ่ให้ความสำคัญต่อคนไทยเนาะทั้งที่แบบเขาเจ้าก็ อยากมาซอยคนลาวเนาะพี่น้องแต่ว่ากลับกันคือมีคนลาวบางจำพวกที่แบบ พูดให้เสียหายเนาะพี่น้องเฮ็ดให้การเสื่อมเสื่อมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวมันก็ค่อนข้างว่าอ่าแบบก็คือเขาเจ้าบ่อยากเชื่อถือคนลาวแหละเนาะพี่น้องมันก็เพิ่นมีคอมเมนต์หลายอีหลีพี่น้องว่าอ่ามันก็จริงเนาะว่าคนหนึ่งคอมเมนต์คนหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดผิดเนาะพี่น้องแต่ว่าการที่ได้เห็นคนลาวออกมาบอกให้คนไทยเนาะพี่น้องเพิ่นก็แบบเพิ่นเว้ากับบ่าวนุเนาะพี่น้องบางคนก็คอมเมนต์ว่าถ้าว่าเห็นแบบนี้ตลอดเนาะมันก็เฮ็ดให้เขาเจ้าเจ็บใจคือกันเนาะพี่น้องเพราะว่าเรื่อยๆเนาะพี่น้องได้ยินแบบเรื่อยๆเนาะคนลาวที่ว่าออกมาบอกให้คนไทยนั้นหลายแรงเนาะซึ่งว่าโอ้โหต้องบอกว่าบ่าวนุก็บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเพราะว่าคนเราเนาะพี่น้องในในประเทศนี่ก็มีคนดีคนที่ว่าบ่ดีหั้นนะแต่ว่าการที่ว่าเราเป็นคนบ่ดีหรือจั่งใดก็บ่ควรเว้าให้อ่าประเทศอื่นเนาะพี่น้องบ่ควรเว้าให้ทั้งที่เว้าให้คนไทยเนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นมีกระจิตกระใจอยากมาช่วยอ่าคนลาวลำบากเนาะพี่น้องคนที่ลำบากยอมรับโอ้โหเป็นตาสงสารนะพี่น้องเห็นว่าบ่าวนุที่ว่าเอาคลิปลงที่ว่าเขาเจ้าไปช่วยคนอ่าคนน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมาโอ้โหงัวควายเขาเจ้าเนาะพี่น้องแบบว่าจมน้ำไปกับอันนั้นจมน้ำไปเลยเนาะแบบตายไปเลยก็มีเนาะบางเรือนก็คือแบบท่วมมิดหลังคาเนาะพี่น้องอันนี้ก็แบบไปเห็นก็โอ้คิดเบิ่งเนาะพี่น้องว่าการที่บ่ได้กินข้าวกินน้ำมานะพี่น้องอยู่ในบ้านแบบในซองที่แบบแวดอ่าแวดล้อมไปด้วยน้ำเนาะคิดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องอาหารการกินก็บ่มีน้ำในฟืนไฟก็บ่มีเนาะอันนี้แหละคือความลำบากของที่ว่าเขาเจ้าเกิดประสบอันนั้นเกิดประสบภัยน้ำท่วมเนาะพี่น้องอันนี้ก็อยากให้คนลาวเราจำนวนหนึ่งว่าคิดเบิ่งว่าเออถ้าคนไทยบ่สนับสนุนแล้วคนลาวสิเพิ่งหน้าไปหาไผเนาะพี่น้องทั้งที่แบบก็มีแต่คนไทยที่ว่ามาช่วยแต่ก่อนเนาะตั้งแต่เห็นแต่แต่หลายๆบ่อนเนาะพี่น้องว่าสิเป็นการสร้างโรงเรียนเนาะสร้างถนนหนทางเนาะสร้างอ่าวัดวาอารามเนาะหลายๆอย่างเพราะว่าเห็นทางพระอาจารย์ทางประเทศไทยก็มาช่วยคนลาวหลายเนาะพี่น้องมาช่วยสร้างช่วยสาวัดวาอารามเนาะเป็นหยังคนลาวคือบ่คำนึงอันนั้นคำนึงเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิ่งใดแหน่ที่คนไทยเพิ่นให้เราเนาะแต่ก็โอ้โหต้องบอกว่าหลายแรงเนาะพี่น้องหลายแรงอีหลีนะแต่ว่าคนลาวจำพวกหนึ่งยังปากเสียเนาะพี่น้องเนาะยังแบบไปพูดให้คนไทยแบบโอ้โหไม่ไม่ดูประเทศตัวเองเนาะแบบว่าบ่เบิ่งประเทศตัวเองมาตอนนี้ก็คือแบบวิกฤตหนักเนาะพี่น้องแต่ว่าคนลาวจำพวกหนึ่งยังเฮ็ดตัวชิลๆเนาะบ่รู้ว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันต่อไปจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องก็มีแต่ภาวนาเนาะอยากให้เศรษฐกิจก็เดินไปต่อไปเนาะอยากให้เงินมันลงแหน่พี่น้องเอ้ยเงินขึ้นหลายก็คือคุมื้อนี้เงินขึ้นหนักเนาะจากพันหนึ่งแต่ก่อนก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น แล้วก็แต่ก่อนสี่ สี่ สี่แสนเนาะตอนนี้ก็คือโอ้โหหลักหกแสนมันก็ค่อนข้างว่าใช้ชีวิตลำบากเนาะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับมาเว้ามาจาจะเล็กน้อยเนาะเพราะว่าการที่ได้เห็นคนลาวเว้าซั่นบ่นุก็ บ่ดีใจเลยก็ ทั้งที่เศรษฐกิจบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ทั้งที่เศรษฐกิจบ้านเฮาแบบย่ำแย่นะเป็นหยังเฮาจึงเฮายังกล้าบอกให้คนที่ว่ามาช่วยเหลือเฮาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฝากถึงคนลาวเหมือนกันเด้อจะได้ก็ ก่อนจะบอกหยังให้คนไทยเนาะควรคิดควรพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะเพราะว่าการที่เฮาบอกให้คนไทยเพื่อนบ้านที่แบบ ที่ว่าสำคัญผู้หนึ่งเนาะพี่น้องที่ว่าสำคัญเพราะว่ามีเหตุการณ์ร้ายๆเนาะเพิ่นมาซอยเฮาแบบรวดเร็วทันใจนะพี่น้องถ้าว่าสมมุติว่าวันหนึ่งเนาะแบบเฮาบ่มีเพิ่นแล้ว อ่าก็คือเพิ่นเจ็บซ้ำหลายเทื่อเพิ่นก็บ่อยากมาซอยเฮาหลายพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ฝากกับคนลาวคือกันเด้อจะได้ก็ให้เห็นคนไทยเพิ่นเป็นมิตรเป็น ที่แบบว่าเออซอยเหลือเฮามาตลอดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฝากถึงคนลาวเฮาที่ว่ายังคิดบ่ดีกับคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับเข้ามาแล้วเนาะฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดี